วันนี้เราอยู่กับสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่จากแบรนด์ IMIKI นะครับ นี่คือ IMIKI SF1 นะครับ นี่เป็นสมาร์ทวอทช์ฟังก์ชันสายไลฟ์สไตล์ที่มีฟังก์ชันค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ ขนาดจอที่ใหญ่ถึง 2 นิ้วนะครับ มีในเรื่องของการวัดดูแลสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัด heart rate วัดการนอนหรือแม้กระทั่งวัดออกซิเจนในเลือดก็มีมาให้ในรุ่นนี้นะครับ และจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือมันมีฟังก์ชัน Bluetooth Calling นะครับ สามารถที่จะคุยโทรศัพท์ผ่านตัวเรือนนาฬิกาได้เลยครับ การใช้งานเต็มๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้กันครับ
ถ้าพูดถึงแบรนด์ IMIKI เนี่ยหลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าผมบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ลูกของ imilab เนี่ยหลายๆ คนน่าจะเริ่มร้องอ๋อขึ้นมาแล้วใช่ไหมเพราะว่าเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาผมเพิ่งรีวิว imilab W13 ไปเนาะแล้วก็ผลตอบรับค่อนข้างดีว่าเป็นสมาร์ทวอทช์ในราคาคุ้มค่าแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับ แต่ทีเนี้ยทาง imilab เนี่ยเขาจะไปมุ่งพัฒนาพวกกล้องวงจรปิดแทนนะครับเขาก็เลยทำแบรนด์ลูกนะครับก็คือ imiki เนี่ยเข้ามาทำสมาร์ทวอทช์แบบจริงจังแทน imilab นะครับแต่ผมคิดว่าในปีที่แล้วเนี่ยหลายๆ คนน่าจะเคยเห็นแบรนด์ imiki เนี่ยในการทำหูฟังนะครับที่เป็นหูฟังแบบคุ้มค่าราคาเข้าถึงง่ายๆอ่ะไม่ถึง 600 บาท ได้หูฟังแบบ True Wireless ไปใช้งานเนาะในปีที่แล้วนะครับปีนี้เขาก็กลับมานะครับในการทำสมาร์ทวอทช์แล้วก็รวมถึงมีหูฟังด้วยนะ เดี๋ยวผมรีวิวหูฟังของเขาท้ายคลิปนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการดีไซน์ก่อนเลยนะครับสำหรับดีไซน์ของเจ้า imiki SF1 ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ถือว่าสวยงามมากๆนะครับคือจะบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันกับ Apple Watch Ultra มากๆนะครับคือผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจเลยแหละนะครับแล้วก็วัสดุที่เขาเลือกมาใช้เนี่ยอันนี้คือดูดีเกินราคาไปมากเลย เพราะว่าเขาใช้วัสดุที่เป็นแบบโลหะในการทำนะครับไม่ใช่พลาสติกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจับหรือคุณสัมผัสขึ้นมาเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าตัวเครื่องมันดูหรูแล้วก็ดูดีมากๆนะครับงานกัดตัว CNC ขึ้นมาตรงขอบของตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับเขาก็จะมีหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง 2.01 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นจอ AMOLED ด้วยนะแล้วก็ความสว่างหน้าจอเนี่ยเขาให้มาถึง 1,000 nit นะครับอันนี้คือดีมากๆเพราะว่าการที่ได้หน้าจอความสว่างแบบ 1,000 nit เนี่ยมันรองรับการใช้งานด้านนอกนะครับไม่ว่าจะแสงมากแสงน้อยมันเอาอยู่อยู่แล้วสำหรับจอ 1,000 nit ตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับด้วยความที่มันเป็นจอ AMOLED นะครับตัวนี้มันก็รองรับในเรื่องของ Always on Display ด้วยนะครับโดย Always on Display เพื่อนๆสามารถที่จะ setting ได้นะครับว่าจะชอบแบบเป็นเลขแบบดิจิตอลหรือว่าเป็นเข็มก็สามารถ setting ได้เช่นเดียวกันในส่วนนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์กระจกด้านหน้าของเขานะครับจะมีความโค้งเล็กน้อยนะครับเหมือนจะเป็นกระจก 2.5D ประมาณนั้นนะครับเพื่อที่จะมารับกับตัวขอบเรือนนาฬิกาตรงนี้นะครับอันนี้ถือว่าสวยงามดีแล้วก็ตัวขอบ bezel เองก็ไม่ได้หนาด้วยนะครับในรุ่นนี้นะถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของปุ่มของการ control นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ปุ่มนะครับปุ่มแรกเนี่ยก็คือจะเป็นปุ่มเม็ดมะยมเนาะสำหรับการเลื่อนบิดเพื่อที่จะเปลี่ยนหน้าปัดนะครับหรือว่าเลื่อนในส่วนของเมนูต่างๆ ก็สามารถใช้เม็ดมะยมตรงนี้ในการเลื่อนได้นะครับกด 1 ครั้งนะครับจะเป็นการกลับมาหน้า home นะครับหรือว่าถ้าเราอยู่หน้า home อยู่แล้วเนี่ยกด 1 ครั้งจะเป็นการปิดจอหรือเปิดจอก็กดภายในปุ่มนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ปุ่มที่2ครับอันนี้จะเป็นปุ่ม shortcut นะครับสำหรับการเข้าสู่โหมดออกกำลังกายนะครับกด 1 ครั้งก็เข้าสู่โหมดออกกำลังกายแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าจะกดกลับเนี่ยก็ใช้ปุ่มเม็ดมะยมด้านบนเนาะก็ control ง่ายๆครับมีเพียงแค่ 2 ปุ่มมาให้ใช้งานเท่านั้นนะครับส่วนในเรื่องของการใช้งานนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับผ่านแอปพลิเคชัน iMIKI Life นะครับซึ่งตรงนี้มีให้ดาวน์โหลดทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับก็วิธีการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งตัวแอปพลิเคชันเสร็จแล้วเนี่ยเปิดเข้าไปปุ๊บมันก็จะให้สแกนนะครับกับตัวเรือนนาฬิกาของเราเนาะพอสแกนเสร็จเนี่ยมันก็จะทำการ connect กันเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานทันทีนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าการใช้งานนาฬิกาเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างในตัวนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการใช้งานตัวนาฬิกานะครับอันนี้คือหน้า home เนาะถ้าเพื่อนๆปัดไปฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นการเข้าสู่หน้าเมนูต่างๆของตัวเรือนนาฬิกานะครับแล้วก็สามารถที่จะ touch นะครับเพื่อจะเลื่อนดูได้หรือว่าจะใช้เม็ดมะยมหมุนตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้ากลับมาหน้าหลักนะครับปัดไปฝั่งขวาเนี่ยก็จะเจอกับในเรื่องของ daily activity เนาะว่าแต่ละวันเราใช้แคลอรี่ไปเท่าไหร่นะครับ heart rate เป็นอย่างไรเดินกี่ก้าวอะไรแบบนี้นะครับเลื่อนไปอีกทีนึงก็จะเข้าสู่สมุดโทรศัพท์อันนี้เป็นเหมือนกับ key feature ของรุ่นนี้เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้รองรับการคุยโทรศัพท์ผ่านตัวเรือนนาฬิกาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้อีกทีนึงนะถ้าปัดมาอีกทีนึงก็จะพบกับเรื่องของการนอนนะครับเรื่องของ heart rate นะครับเรื่องของการวัดค่าออกซิเจนในเลือดนะครับความดันโลหิตนะครับการเล่นดนตรีนะครับอันนี้ก็คือสามารถที่จะสั่งเปิดปิดเพลงจากตัวเรือนนาฬิกาตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศซึ่งข้อมูลพวกนี้มันจะ sync กับ ข้อมูลบนสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับกดปุ่มหนึ่งครั้งก็จะกลับมาหน้า home แบบนี้เลยนะครับปัดจากข้างบนลงข้างล่างนะครับก็จะพบกับ Control Center นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าส่วนต่างๆของนาฬิกานะครับสามารถที่จะตั้งค่าได้ง่ายๆจากการปัดลงมาด้านบนแบบนี้เลยนะครับดึงจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับอันนี้จะเป็นการดู notification นะครับว่ามีใครไลน์มาหรือเปล่ามีใครส่ง Facebook อะไรมาซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะตั้งค่าการแจ้งเตือนได้ว่าจะให้มันแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันใดบ้างนะครับทำผ่านแอปพลิเคชัน iMIKI Life เลยนะครับแต่ว่าก็มีเรื่องน่าเสียดายนิดนึงครับเพราะว่ารุ่นนี้มันไม่สามารถที่จะพิมพ์ตอบกับข้อความได้นะครับได้แค่อ่านเท่านั้นนะคือไม่มีในเรื่องของ shortcut หรือคีย์บอร์ดใดๆมาให้ใช้งานเลยครับส่วนในเรื่องของการอ่านฟอนต์ภาษาไทยเองนะครับตัวนี้สามารถที่จะอ่านฟอนต์ภาษาไทยแล้วก็ฟอนต์ภาษาอังกฤษได้นะครับถามว่าฟอนต์คมไหมก็ต้องบอกว่าไม่ถึงกับคมมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าอ่านได้นะครับสระไม่มีสระลอยนะครับจากที่อ่านมานะแต่ว่าถ้าใครส่งมาเป็นแบบอีโมจิเนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถที่จะแสดงผลได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษเนี่ยตรงนี้สามารถที่จะแสดงผลได้เต็มรูปแบบครับ
สมาร์ทวอทช์เรือนนี้นะครับรองรับการคุยโทรศัพท์ผ่าน Bluetooth Calling นะครับซึ่งจะใช้ได้เฉพาะการโทรศัพท์ผ่านเบอร์ซิมเท่านั้นนะครับถ้าเป็นพวกแอปพลิเคชันอย่าง Line หรือ Messenger เนี่ยจะไม่สามารถรับได้นะครับและเราก็สามารถที่จะรับหรือปฏิเสธสายได้เลยทันทีนะครับอันนี้คือจุดที่ดีมากๆนะครับรวมถึงถ้าเรากดรับสายเนี่ยเราสามารถที่จะพูดคุยผ่านตัวเรือนนาฬิกาได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนาฬิกาเนี่ยเขามีไมโครโฟนที่ built-in มาให้พร้อมคุยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังคุณภาพเสียงไมโครโฟนจากนาฬิกา imiki SF1 ตัวนี้กันครับ
นี่คือเสียงไมโครโฟนจาก imiki SF1 นะครับ คุณภาพเสียงที่ได้ประมาณนี้เลยนะ ผมพูดด้วยน้ำเสียงปกตินะครับ ในการคุยสายโทรศัพท์ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ
และเราก็สามารถเพิ่มเบอร์โทรศัพท์เข้าไปในนาฬิกาของเราได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เราไปตั้งค่าในแอปพลิเคชัน iMIKI Life ก่อนนะครับ เราสามารถที่จะ add เบอร์ได้ประมาณ 70 เบอร์นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเยอะแล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ โดยวิธีการ add เนี่ยก็เข้าไปติ๊กๆได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอารายชื่อหรือเบอร์ไหนบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่นำเข้านะครับ พอกดนำเข้าเสร็จเนี่ยรายชื่อในโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันจะ sync เข้ามาใน smart watch ของเราเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยทีเดียวครับ หรือใครที่ไม่อยาก add รายชื่อนะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่มแป้นเลขได้เลยนะครับ เพราะว่าเขามี dial ที่เป็นคีย์บอร์ดตัวเลขมาให้ใช้งาน แล้วก็กดโทรออกได้ทันทีเหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าภาพรวมในการใช้งาน Bluetooth Calling เนี่ยก็ลื่นไหลดีนะครับ ไม่พบปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับ
ส่วนฟีเจอร์สุขภาพตัวนี้เองนะครับเขาก็มีโหมดออกกำลังกายมาให้มากกว่า 100 แบบนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าตัวนี้มันไม่ได้มี GPS ในตัวเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะเอาไปออกกำลังกายเนี่ยก็จะต้องพกสมาร์ทโฟนไปด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่สมาร์ทวอทช์ที่เกิดมาเพื่อการออกกำลังกายแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าแค่จะเอาไว้วัด heart rate ในการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ส่วนฟีเจอร์พวกเรื่องของการวัดสุขภาพต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นวัดออกซิเจนในเลือดวัด heart rate วัดการนอน พวกนี้มันมีมาให้อยู่แล้วนะครับ การทำงานก็ถือว่าโอเคนะครับเพียงพอต่อการใช้งานถ้าไม่ได้ซีเรียสหรือจริงจังอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็มีเซ็นเซอร์ในเรื่องของการวัด body มาให้เราเหมือนกันบริเวณด้านหลังแบบนี้นะครับ ก็มีมาให้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้วัดละเอียดหรือวัดแม่นเท่ากับสมาร์ทวอทช์ที่ออกแบบมาเพื่อการออกกำลังกายโดยเฉพาะอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตัวสมาร์ทวอทช์ตัวนี้นะครับยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP68 ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใครเอาไปใส่ออกกำลังกาย หรือว่าไปใส่เดินลุยฝนเดินอะไรต่างๆ ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บนาฬิกาก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถที่จะป้องกันได้นั่นเองครับ แล้วก็ฟังก์ชันเพิ่มเติมของนาฬิกาเรือนนี้นะครับสามารถที่จะตั้งนาฬิกาจับเวลาได้ด้วยนะครับหรือว่าจะใช้ในส่วนของเครื่องคิดเลขก็มี built-in มาให้ทันทีเลยนะครับอันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะสำหรับการใช้งานเครื่องคิดเลขบนนาฬิกาตัวนี้ เพราะว่าหน้าปัดมัน 2 นิ้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับ
และนาฬิกาเรือนนี้นะครับยังสามารถสั่งงานผู้ช่วยอัจฉริยะได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Assistant หรือว่าเป็น Siri ก็สามารถที่จะ tap เพื่อสั่งงานด้วยเสียงได้ครับ
What a weather today.
Today in Bang Bua Thong, it is cloudy from 12 a.m. to 3 p.m. with a high of 35 and a low of 27.
ถ้าให้ผมสรุปว่านาฬิกาตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้จะเหมาะกับคนที่อยากได้สมาร์ทวอชหน้าจอ AMOLED ที่มีการสู้แสงแดดในเวลากลางวันได้ดีเนี่ย แล้วก็หน้าจอคมชัดสดใสเนี่ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับ รวมถึงกลุ่มคนที่ต้องการสมาร์ทวอชที่มีดีไซน์สวย แล้วก็เรื่องของ body นะครับวัสดุต่างๆที่เลือกใช้ดีเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทวอชสายไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งในท้องตลาดเลยนะครับสำหรับราคานะครับทาง IMIKI เปิดราคามาอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับแต่ว่าเขามีส่วนลดให้เพื่อนๆเนี่ย200 บาทนะครับรวมทั้งยังติดฟิล์มแล้วก็แถมสายนาฬิกาฟรีไปเลยนะครับโดยโปรโมชั่นนี้จะถึงวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับและอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า IMIKI เขาไม่ได้เปิดตัวแค่สมาร์ทวอชนะครับเขายังมีหูฟัง True Wireless ถึง 3 รุ่นมาให้เพื่อนๆเลือกด้วยนะครับโดยจะประกอบไปด้วยรุ่น imiki T13 นะครับที่จะเป็นหูฟังแบบ In-Ear True Wireless นะแล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็น imiki MT1 นะครับตัวนี้จะมีจุดเด่นก็คือเป็นหูฟังแบบ Earbud แล้วก็ได้ Driver Dynamic ขนาด 13 มิลลิเมตรเลยนะครับรวมทั้งยังรองรับในส่วนของ Bluetooth 5.3 แล้วก็ Game Mode ด้วยนะครับแล้วก็ตัวที่ 3 ครับตัวนี้ผมชอบที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือ imiki MT2 นั่นเองนะครับจุดเด่นของตัวนี้เลยคือเป็นหูฟัง True Wireless ที่เขาใช้วัสดุของกล่องชาร์จเนี่ยเป็นแบบโลหะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ในเรื่องของความหรูหราความพรีเมียมในการจับถือนะครับและส่วนของเสียงเองนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยสำหรับ rate ราคานี้นะครับด้วย character ของเสียงเนี่ยจะเน้นไปที่เสียงทุ้มหรือเสียงเบสเป็นหลักนะครับแต่ว่าเสียงเบสที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับบวมอะไรขนาดนั้นนะครับคือเสียงมันก็ค่อนข้างที่จะจูน balance มาดีเพียงแต่ว่าจะเน้นไปที่เสียงเบสเป็นหลักนะครับตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงแนวสนุกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงร็อกเพลงฮิปฮอปนะครับหรือว่าพวกเพลงป๊อปที่มีจังหวะของเครื่องดนตรีที่กระแทกกระทันนิดนึงเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบสนอง feedback ได้ดีเลยทีเดียวครับส่วนเรื่องของราคานะครับราคาก็จะวางจำหน่ายนะครับอยู่ที่เริ่มต้นนะ499 บาท 599 บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดนะครับราคา 699 บาท อันนี้คือราคาหลังจากหักส่วนลด 100 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมทั้งเขายังแถมในเรื่องของเคส Kevlar ให้แบบฟรีๆด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ imiki ที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ครับผมต้าขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ